สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นต้นยูโฟเบียเชิงเทียนนะครับ บางท่านก็เรียกกันว่าต้น สลัดไดนะครับ พวกนี้เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับพวกตะบองเพชรนะครับ วันนี้จะมาย้ายจากตอไม้ใหญ่เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีต้นต้นโป๊ยเซียนมันขึ้นมา แทรกดูหลายต้นทีเดียวก็เลยเห็นว่าเอา เอาตรงขอนไม้หรือตอไม้เนี่ยให้มันเป็นที่อยู่ของโป๊ยเซียนกันแล้วกันนะครับ เลยจะมาเอาต้น ยูโฟเบียเชิงเทียนหรือต้นสลัดไดเนี่ยออกไปใส่กระถางไว้ซะ เอาไว้ไว้กับพรรคพวกบนด้านหน้านู่นนะเนื่องจากว่ามันมีหลายต้นทีเดียวนะครับอืมประโยชน์มันก็มีมากมายนะเป็นพุ่มคล้ายๆพานบายศรีสู่ขวัญอ่ะนะอืมตำราของสมุนไพรนะก็มีหลายเพจบอกว่ามันเป็น มันเป็นยาสมุนไพรได้ด้วยนะ เป็นยาสมุนไพรบอกว่าเป็นผ่านการวิจัยมารักษาโรคได้หลายอย่าง เช่นโรคบำรุงหัวใจบำรุงตับบำรุงปอดแก้ไข้อะไรพวกนี้นะครับเยอะทีเดียวจากการวิจัยนี่บอกว่ามีประโยชน์ด้านสมุนไพรถึง สิบเก้า อย่างนะครับ ผู้ฟังท่านใดถ้าอยากจะใช้เป็นยาสมุนไพรก็ต้องศึกษาแพทย์ศึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรด้วยนะครับ ก็จะปลอดภัยนะครับนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากท่านเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมโอกาสนี้ขอบคุณครับ